สวัสดีวันอาทิตย์จ้า ไปไสน้อมื้อนี้
โอ้ไปฟอกไตเนาะ
บ่ เมื่อยอยู่บ่มื้อนี้
บ่เมื่อยปานใด
ไปแต่ดึกแต่เช้าเนาะหนาวบ่
หนาวอยู่
บ่ เออ มื้อนี้คือทรงหน้าตุลุกว่าเก่า ซดน้ำแกงบ่นี่ <laughs> กินน่องงัวบ่หือ
บวมติ
ทรงตุลุอยู่หน่อย <laughs> ไปสู้ๆ ไป ไปพี่น้อง พาคุณยายไปโรงพยาบาลกัน ไปตามนัด
หอม หวาน แซ่บ สว่าง บ้านเจ้าของก็เป็นร้านค้าก็ว่าเอากินเจ้าของแน่เออพี่น้องอยากกินน้ำก็เอาลงไว้ที่ก็เคยลงลังหนึงเดี๋ยวนี้หาลังที่จังสิพ่อขาย
ไปตามนัด
เครื่องดื่มสว่างใช่ไหมคะตื่นขึ้นมาแต่เช้ายังบ่กินอย่างเลยก็คือกินก่อนเลยค่ะแล้วก็ยามมื้อแลงค่ำๆก่อนจะนอนก็กินขึ้นมาคือกินนี่เลย
ไป ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง
แต่ไม่ว่าโฆษณานะคะนอกจากที่ลองด้วยตัวเอง
มาฮอดโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อ วันก่อตั้งโรงพยาบาล เพิ่นสิทำเปิดห้องไต สาขาสอง เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง บรรยากาศ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อากาศบ่หนาวปานใดไคแน่มื้อนี้ ไป ตีสี่ครึ่งพี่น้อง คุณยายนั่งท่าอยู่ กระโตกกระนอนอยู่ ส่งยายเข้าห้องฟอกแล้วพี่น้อง ไปรอนำ ออกไปรอนำหมู่เพิ่นข้างนอกก่อน ศูนย์ฟอกไตโรงพยาบาล สว่างแดนดินพี่น้อง ภาพบรรยากาศ เช้าเช้า
บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปซื้อดอกไปเปลี่ยนน้ำเขา
มารอ
โอ้ยเขาได้หลายก็บ่ได้เอาไว้ผู้เดียวปันพี่น้อง ไปก็ว่าอยู่เลย
สวัสดีแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
มาแต่เช้ากันเนาะซุมเฮาเนาะแม่เนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่แมว
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาผมตีกะตี
สทนี่คือว่าสุภาพแต่เนาะเรื่องไทยเอาสทด้วย
โอ้ยค่ะ
สท
เงยหน้าขึ้นได้ดอกติ
สทเหรอเนี่ย สทเหรอเนี่ย เพิ่นเฮ็ดบุญโรงพยาบาลพี่น้อง สาวสว่างสิมาใส่บาตรใส่โพกน้ำเพิ่น พุ่น นี่คือเนี่ยซาก็มาแล้ว จ้างแอดคือสิบ่มาดอกคนพระเพิ่นพากันไปเที่ยว ก็สั่นเพิ่นติดตามพระอาจารย์มาแล้วนี่
ครอบครัวเพิ่นบอกเรื่องอาจารย์มาเที่ยว
อัน กับเพื่อนเพิ่น เพื่อนเพิ่นพากันร่วมกลุ่มกันไปเที่ยว โอ้เพิ่นมีโรงทานนำ เพิ่นมีโรงทานนำจ้า อ่ะพี่น้องมา จะได้ไปใส่บาตรใส่โพกน้ำเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมาอยู่ พุ่นโรงทานก็มีข้าวต้มข้าวต้มขนม อืมก็ได้
อันยืนเนี่ยยังซื่อ
ตั้งไรกันมาใส่บาตรพี่ มีโรงทานกาแฟนำพี่น้อง มารอมารอกาแฟน้ำเพิ่นพี่น้อง มีโรงทานกาแฟ ใส่บุญ มาใส่บาตรบุญโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพี่น้องทีมคุณหมอ อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดบุญโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินพี่น้องมาเด้อ มากินมาทานนำกันเด้อพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลเฮานี่แหละพี่น้องคุณยายฟอกไตอยู่เจ้านายฟ้าวหาข้าวไปให้คุณยายเดี๋ยวนี้นี่ เนี่ยครูท่านมาอยู่พี่น้องเอ้ยรอกัน ยายถ่ากินข้าวพอแห้งแล้วป่านนี้ <laughs> ยาครูมาบิณฑบาตแล้วพี่น้อง สายพุ่นสายหนึ่งพี่น้อง <laughs> ใส่บาตรจ้าใส่บาตรจ้ามาเด้อใส่บาตร <laughs> รออยู่นี่เด้อคุณยายเด้อไปตลาดจะข้าวก่อน ไปพี่น้อง พาแวะตลาด อำเภอสว่างแดนดิน โอ้ยติดไฟแดงพี่น้อง รถติดไฟแดงอยู่ถนน ไปค่ะ รถติดไฟแดงค่ะ ติดไฟแดงค่ะ หาซื้อปลาหาซื้อปิ้งไก่กันพี่น้อง ไป เลาะเลาะเลาะ ผักอีตูกับงามจ้า ตลาดอำเภอสว่างพี่น้อง